คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า สี่ ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะ ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆบอกว่ามาจาก DaNe Channel นะครับ จะได้รับส่วนลดราคาพิเศษด้วยนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม เจ็ดบาปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เราก็ยังคงอยู่กับ PVP ในโหมดสามัญนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกฎสามัญนะครับ มันมีกฎพิเศษที่เป็นการต่อสู้แบบ สี่ต่อสี่ นะครับ แล้วก็มี หนึ่ง ทีมนะครับที่ผมไม่ได้เล่นนานแล้ว แล้วก็อยากเล่นมากเลยนะครับ นั่นก็คือน้อง Valenti MK-II นั่นเองครับสำหรับทีมน้อง Valenti นี้นะครับ ต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยเราสามารถจัดเต็มนะ ใส่ สี่ ตัวเต็มได้เลยครับ แต่ว่าข้อเสียของ สี่ต่อสี่ เนี่ยมันก็จะค่อนข้างรวมเกรดไม้ตายยากหน่อยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทีมน้อง Valenti MK-II ที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ มันจะสู้กับ meta ปัจจุบันไหวหรือเปล่านะครับ โอเค ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยเลยครับ นี่ครับสำหรับทีมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นเป็นทีมนี้นะ ซึ่งทีมปกตินะครับ ทีมประจำเนี่ยผมจะใช้เป็น Valenti MK-II โกเทอร์เขียวนะครับ แล้วก็ derieri ฟ้านะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันใส่ได้เพิ่มอีกตัวใช่ไหมครับ และผมก็อยากให้ passive ของเกาเขียวมันทำงานนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกอีกหนึ่งเผ่าพันธุ์นะครับที่ไม่ซ้ำนั่นก็คือ Elizabeth นางฟ้าละกัน ถือว่าเอามายื้อเกมได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับ Elizabeth นางฟ้านะ ก็สำหรับอาหารที่กินนะครับ รอบนี้เนี่ยผมจะไม่กินเป็นอาหารเพิ่ม ซี ซี แล้ว เดี๋ยวผมกินเป็นเพิ่มหลบหลีกหนึ่งครั้งดีกว่า เพราะว่าค่าพลังทีมของผมค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าโชคดีเนี่ยเราได้เริ่มก่อนแล้วก็สามารถหลบได้หนึ่งครั้งแถมไปด้วยนะ โอเคก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลุยเลยครับ สาม สอง หนึ่ง go โอเคครับ เราได้เริ่มหลังนะ โอ้โหขาดนิดเดียวครับ ไม่เป็นไร เขาเป็นทีมเฟสเอสคานอนะครับ แต่ว่ามากับจันโดล่านะ
悪夢から覚めることはできない。
โอเคหลบหลีกสำเร็จครับ อือหือเขาห้าม skill ของ derieri ไว้เลยนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เราไม่กะใช้อยู่แล้ว ก็เดี๋ยวตอนนี้ผมใส่ shield ไว้ก่อนละกัน แล้วก็ ผมว่าผมอยากจะขยับการนะ เอาเป็น เอ่อ ผม buff Valenti ไว้ก่อนแล้วกันครับ มา เกาเขียว buff ป่านะครับ โอ้โห ป่า โอ้โห ป่าสองใบ น่ากลัวโคตร ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมตั้งทอนไว้นะครับ แล้วก็ใส่ชิล กับอีกอันนึงเนี่ยผม ลดเกรดไว้ก่อนแล้วกัน
悪夢から覚めることはでき
โอเค ไม่เป็นไรครับ โอ้โห การ์ดใช้ได้อยู่นะ ได้ Derieri มาเพิ่มสองใบนะครับ เอามายื้อป่าได้ดีอยู่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยป่า turn สามด้วยครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ โอ้โห สามใบครับ โอเค ใบแรกผ่านไป อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตาย ผมว่าไม่รอดว่ะ เรียบร้อยครับ โอ้โห น้อง Derieri บิน อือหือ เรียบร้อยครับ Derieri ผม ไม่เป็นไร แต่ว่าการ์ดป่าเขาก็น่าจะหมดแล้วนะแบบนี้ เอ่อ เอาไงดี stun จันโดล่านะครับ ห้ามเอฟเฟกต์ elizabeth แล้วก็ตีไปก่อนแล้วกัน มา
諦めるのはまだ早いです。
โอเค จันโดล่า นิ่งไป elizabeth นิ่งไป จู่โจม โอเคครับ แรงอยู่นะ ตอนนี้ที่น่ากลัวเนี่ย น่าจะเป็นจันโดล่าเพื่อนๆ โอ้โห ป่ามาแล้ว อือหือ โอเคครับ ป่าโคตรแรง เดี๋ยว โอเค แต่ว่าไม่ใช่ turn สามนะ ผมยังหยุดป่าได้อยู่ครับ มา ต้องหยุดป่าก่อนนะครับ stun ป่าไว้ก่อน โอเค
どうしてどうして諦めるのはまだ早いです。
อือหือ การ์ดดีนะครับ แต่แบบไม่น่าทันแล้วอะตานี้ โอเค buff จันโดล่านะครับ ขั้นสามแล้วก็ห้ามเอฟเฟกต์ Elizabeth นางฟ้า เอ้ย อย่างนี้ได้อยู่นะ เดี๋ยว <laughs> เขาตายเองเลยครับ โอ้โห โคตรหยาบ มา ตอนนี้ผมต้องเก็บป่าให้ได้นะ เพราะว่าถ้าเก็บไม่ได้เนี่ย เราน่าจะ win เองครับ ก็ Valenti สองใบไปเลยครับ แล้วก็ห้ามระงับเอฟเฟกต์ป่าไว้แล้วกัน มา ได้ไหม โอเคครับ เรียบร้อย บินหมด เรียบร้อยครับ โอ้โห บอกเลยเสี่ยวมากเมื่อกี้
研究で導き出された結論は勝利よ。
เรียบร้อย โอเคครับ มา รอบนี้เรามาเจอทีม โอ้โห เฟสบันครับเพื่อนๆ อืม เอาจริงน่ากลัวมาก เฟสบัน มาพร้อม eastin แดงด้วยนะ ผมบอกเลย eastin แดงนี่ น่ารำคาญมากครับ โอเค ก็เดี๋ยวผม ต้องรีบหยุดก่อน บันก่อนนะ เพราะว่าบันเนี่ยเขาเร่งเกตไม้ตายแล้วครับ ผม buff โกเทอร์นะครับ แล้วก็ใช้น้อง Valenti น่ะ ระงับความสามารถ eastin ไว้ก่อนครับ
や悪夢から覚めること
โอเค
かなり痛いかも。
หยุดไปก่อนไอ้หนู โอเค การ์ดในมือเราก็ไม่แย่มากนะ ไม่แย่ไม่แย่ ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมใช้โกเทอร์นะครับ แล้วก็ระงับความสามารถ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขยับโกเทอร์ก่อนเลยดีกว่า ให้ได้ไม้ตายนะครับ แล้วก็ระงับ eastin ไว้ จะได้หยุดได้อีก turn หนึ่งด้วยนะ
悪夢から覚めることはでき
โอเค
かなり痛いかも。
โอเค เรียบร้อยครับ เขาพลาดแล้ว เรากินอาหารลบหลีกมานะครับ
とん抗ってやる。
เออ ใช้ลำดับผิดแล้ว มา ก็อันนี้จริงๆโกเทอร์ผมเก็บไว้ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวผมทอนเดลีเอลีไว้นะครับ แล้วก็ขยับให้ได้ ulti ไว้เลยดีกว่าผมว่า หรือใส่ชิวเอาชัวร์ดี ผมใส่ชิวไปก่อนแล้วกัน เอาชัวร์ครับ โอเค บันเขา buff นะครับ
イースティンに限界なんてない。
อีสติน buff ก็เดี๋ยวตอนนี้ผม ยังไม่ใช้โกเทอร์นะ ผมว่าผม เอ่อ รวม elizabeth ไว้ก่อนดีกว่า แล้วก็ stun พี่บันไว้ครับ น่าจะเป็นตัว damage หลักเขา ไม่ได้ต้อง เอาละ ไม่ได้ครับ ผม stun eastin ไว้แล้วกัน มา เพราะ eastin เนี่ยเขาแก้ได้นะเพื่อนๆ โอเคครับ eastin นิ่งๆไปก่อน
とことん抗ってやる。食らいやがれ。
โอเคมา ตอนนี้เขาน่าจะเก็บเกรด ulti ได้เยอะแล้วนะ เดี๋ยวผม ulti โกเทอร์ล้างไปก่อนเลยครับ เออใช้สอง ulti แบบนี้นะครับ แล้วก็รวม Valenti ไว้แล้วกัน มา
映像
เท่าไหร่
大形態。
โอเคครับ ไม่แรงนะ เพราะว่าเขา buff เกาะมาด้วยครับ แต่ก็ถือว่าเคลียร์เกรดไม้ตายเขาได้หมดนะอันนี้ แล้วเราก็กลับมาได้เปรียบครับ เพราะว่าเรามีโล่น้อง elizabeth นะ ทำให้เขาตีสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ครับโอเค เท่าไหร่ โห ดูครับ เจ็บอยู่นะ <laughs> อาเธอร์เขาเจ็บอยู่นะครับ มาเดี๋ยวผมถอน buff อาเธอร์ก่อนเลยนะ แล้วก็เก็บไปก่อนเลยดีกว่า ผมว่าถ้าเราเก็บได้นี่สบายขึ้นเยอะครับ อาเธอร์ แต่พี่บันนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ อืม ผมใช้นี้แล้วกัน ฟักทองไว้
耐えられそう？
โอเคครับ เรียบร้อย อาเธอร์ไปหนึ่ง
悪にから冷めることはできない。
รอบนี้เขาก็ยังตีหมู่เรามาไม่ได้นะ เพราะถ้าตีมาเขาตายแน่นอนครับ
イースティンに限界なんてない。
โอ้โห อิสตินชำระล้าง นี่ไง
恐怖とは生きる者の本能。
โอเค โดนลดเกรดด้วย ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเก็บใครก่อนดี eastin หรือเคียวดี ผมว่าเก็บเคียวดีกว่า ตายไหมเคียว โอเคเรียบร้อยครับเคียวหายนะ ก็ damage เขาตัว buff damage เขาหายไปสองตัวแล้วครับ เหลือแค่ eastin กับบันนี่ไม่ค่อยน่ากลัวแล้วนะ ใช่ไหม โอเค damage ไม่มีแล้วครับ มาปิดเกมเลยเรียบร้อยครับ
ダッセーの。
โอเคครับมาตาสุดท้ายครับ เราได้เริ่มก่อนแล้วนะครับก็คราวนี้เนี่ยเรามาเจอทีมเฟสป่าเอสคานอแบบจัดเต็มเลยนะ ตัวที่น่ารำคาญเนี่ยแน่นอนเป็น Lostvayne นะครับ เพราะว่าเวลาเราตีไปแล้วเขาติดคีย์เนี่ยมันจะเป็นการเล่นเกจเขาโดยอัตโนมัตินะก็เดี๋ยวผมวัดเกาเทอร์ก่อนนะแล้วก็ใช้ท่านี้ไปก่อนเลยส่วนอีกท่าเนี่ยผมระงับ skill เกาเทอร์เขาไว้ครับ
や悪夢から覚めることはできない。
かなり痛いかも。
โอเค buff ไอซ์เบดนะ
悪夢から覚めることはでき
เกาเทอร์สวนเราหลบหลีกได้ครับเดี๋ยวตาหน้าเรา ได้โอกาสรีบเก็บเกจแล้วครับ ผมใจเย็นก่อนดีกว่านะเดี๋ยวผมแบบนี้ครับ ชิวไว้แล้วก็ใส่โล่ไว้ครับมา เพราะว่าเราต้องยื้อ turn ด้วยนะครับยิ่งเรายื้อ turn ได้เนี่ยน้อง Valenti ของเราก็จะยิ่งแรงเหมือนกันครับ โอเคชิวมาชิวกลับไม่โกงไม่เป็นไร
悪夢から覚めることはできない。
ฟักทองติดโล่ครับตาหน้าเนี่ยเราได้เก็บท่าน้อง Valenti แบบเต็มๆแล้วนะ ก็มาครับเดี๋ยวผมขยับน้อง Valenti ให้ได้ไม้ตายเลย โอ้โหมีโล่มาอีกอันนะครับ ก็ผมว่าใช้ได้นะ ulti ของ Valenti เพราะว่าเอฟเฟกต์อันเนี้ยมันเป็นเอฟเฟกต์ของตัวเราเองนะครับ buff ให้เรานะต้องได้ดิก็เดี๋ยวผม buff Valenti นะครับแล้วก็ ไปเลยครับสองใบมา เท่าไหร่
耐えられそう？
โอเคครับแสนเก้านะน่าจะไม่พอ damage ตายไหมสามร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยครับเดี๋ยว โอเคครับหลังจากโล่หายนี่รู้เรื่องเลยนะ
インベージョンアロー。
โอ้โหกาปากขั้นสาม โอเค อ <laughs> ลิจังเกิดใหม่ครับไม่เป็นไร น่าจะไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วนะครับแบบนี้ก็เดี๋ยวผม ใช้เกาเทอร์นะครับ buff Valenti แล้วก็ตีซ้ำไปเลย
悪魔を冷めることはでき
เผลอๆจบได้หรือเปล่าแต่ไม่น่าได้นะผมว่า ปฏิกิริยาลูกโซ่ เรียบร้อยครับ
研究で導き出された結論は勝利よ。
โอ้โหต้องบอกว่าน้อง Valenti นี่แรงกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะโอเคครับก็สำหรับคลิป พี วี ในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้องบอกว่าเล่นสามแมตช์ไปแบบจัดเต็มมากนะเพราะว่าแต่ละแมตช์ของทีมน้อง Valenti เนี่ยมันเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างยืนนะครับไม่ใช่แบบ สองสาม turn จบนะสำหรับน้อง Valenti MK-II นะครับต้องบอกว่าน้องเนี่ยมันก็ยังแรงเสมอต้นเสมอปลายนะปัจจุบันก็ยังใช้งานได้ดีนะครับแต่แน่นอนว่าเราต้องจัดทีม set up ให้น้องเขาได้ skill ได้ ulti ด้วยนะครับตัวละครที่ combo ไปด้วยดีสุดเนี่ยยังไงก็คงหนีไม่พ้นโกเทอร์เขียวนะผมว่าโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ในการสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปยังไงก็ช่วยกดไลค์ Subscribe นะครับหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับรวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ